สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกม Epic แจกเกมฟอร์มยักษ์กันอีกแล้ว Ghost Runner เป็นยังไงไปลองดูกัน
Enough! I'll handle things from here on.
อืม ฉากเปิดสุดอลังการ Ghost Runner อืมฉันจอยได้ โอเค อืม New Game
You're alive.
ได้แขนใหม่
Can you hear me? They are already looking for you.
โอเค
Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from here.
โอ้โห กระโดดปุ่มอย่างนี้เนี่ยนะ
It'll have to suffice for now.
ฟันกับกระโดดปุ่มเดียวกันนะนะ เอ้ย กระโดด กระโดด อาร์ หนึ่ง ฟัน อาร์ สอง <laughs> เอาเถอะ เอาเถอะ เอา เอาเถอะพี่ กระโดด อาร์ หนึ่ง โอ้โห คิดได้
The uprising is finished. Keymaster has won.
A trespasser spotted at Metro Station.
This is bad.
ย่อ
You have to fight your way out of here.
ย่อ A ลูดดาบ B ทำไม <laughs> ลูดดาบทำไม โอ้โห ไวเกิน แล้วไง เออ โดดมางี้แล้วไงต่อ ตรงนี้ ไม่ อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้สักอย่าง อืม เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ อื้อหือ เฮ้ย ชึบ ตาย เออ ไม่ตาย โอ้โห อุ๊ย อื้อหือ ทีเดียวตาย ขอบใจ
The air ducts lead to another sector.
โอ้โห ยากไปไหมอ่ะ ไปไหนอีกอะ ชึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ
God, your software is a mess.
อื ม
I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
หล่นตาย โอ้ย เกมอย่างนี้มัน <laughs> มันไม่ควรมาเป็น เอฟ พี เอส ไหม เฮ้ยชื่อ เฮ้ยชื่อ อื้อหือ เฮ้ยชื่อ ตาย ตาย จะไปยังไงแล้ววะ อ๋อ แดดได้ โอเค ฮึบ ตาย โอ้
You can use acceleration while in the air.
แดดได้ กดอะไร แอล หนึ่ง อ๋อ แอล หนึ่ง เป็น slow motion อื้อหือ แล้วฟันยังไง ฮึบ อืม ไม่ต้องฟงต้องฟัน
The trespasser is in the air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you.
ไปไหนอะ ชื่อไปชื่อไปชื่อตาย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 โอ้ย ชื่อชื่อชื่อ โอ้ยเวียนหัว ชื่อ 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 อือหือ
Initiating the sensory boost. Focus, dodge, embrace, and go for the kill.
อื้อหือ กดไม่ทันนะ
Focus, dodge, and go for the kill.
อืม
Well done, but you won't last long in this state. You have to get me out of prison so I can get your software in order.
โอ้ย
I'm being held outside this dome zone.
มัน เกมนี้มันควรเป็น เอฟ พี เอส ไหมเนี่ย ชื่อชื่อ ตาย ตายเป็นว่าเล่น ชื่อ ชื่อ ยังไงก่อน อืม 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 เหมือนเจอวิญญาณ อุ๊ย นั่นไง ตาย อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย อืม ตาย โดนยิงทีเดียวตาย เกมอะไรวะเนี่ย อืม ไม่ <laughs> โอ้ย อื้อหือ ไม่ไหววะ อืม โอ้โห อืม โอ้โห อะไรเนี่ย อืม <laughs> อื้อหือ จังหวะก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห โดนยิงกลางอากาศ อื้อหือ พลาดไม่ได้เลย โอ้โห พลาด พลาดแล้วตายเลย โอ้โห โดนสอยร่วงกลางอากาศ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อื้อหือ โอ้ย ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เป็นหุ่นยนต์ภาษาอะไร โดนยิงทีเดียวตาย อืม โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เอาเป็นว่าใครชอบเกมแนวนี้ก็ลองมาโหลดเล่นดูแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้วเวียนหัวมาก อ่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้แล้วไปละ